คอมเก่าคอมไม่แรง เล่น DCS 2.9 มีอาการวูบวาบกระตุก เรามาปิด Multi Thread กัน สวัสดีครับ ผม CATEYE คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการปิด Multi Thread นะครับของเวอร์ชัน2.9 ก็มีวิธีง่ายๆดังนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปในโฟลเดอร์เกม DCS ของเรานะครับ จากนั้นก็หาโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า bin นะครับ เมื่อเข้าไปใน bin แล้วนะครับ ก็หาไอคอนนะครับที่เขียนว่า dcs.exe นะครับ จากนั้นเราก็รันเกมจากตัวนี้นะครับ พอเราเข้าไปในเกมนะครับ เราก็ดูที่หน้าจอหลักนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่มุมด้านขวาล่างครับคำว่า Multi Thread จะหายไปนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ปิด Multi Thread เรียบร้อยแล้วนะครับ อาการวูบวาบในการเล่นเกม DCS ก็จะลดลงนะครับ ก็ทำให้เราเล่นลื่นขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามชมในคลิปนี้นะครับ
Altitude. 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 Altitude.